สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพอทีวีทุกคนค่ะสำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อลุงแม่ป้าทุกผู้ทุกคนค่ะ เฮามาตามแนวทางกันต่อเนาะค่ะเนาะตามแนวทางกันต่อเลยงวดนี้เนาะงวดที่เป็นงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อพี่น้องเด้อสูตรสาวดำพารวยค่ะ สาวดำสิเฮ็ดไอ้ สูตรให้พี่น้อง ไอ้ชุดห้าตัวห้าตัวบน ห้าตัวบนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดห้าตัวบน มีสามตัวกับสองตัวบนล่างเฮ็ดแค่ห้าสูตรเท่านั้นเด้อพี่น้อง อันนี้คือหลักฐานงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยค่ะ สูตรที่สองค่ะพี่น้อง สูตรที่สองเข่าสองตัวคือเข่า เก้าห้ามันออกหาเก้าเข่าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้ สูตรที่สามค่ะ สูตรที่สามงวดที่ผ่านมา นี่ค่ะ สูตรที่สามงวดที่ผ่านมาพี่น้อง สูตรที่สามงวดที่ผ่านมากับเขาที่ห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบัดนี้ สูตรที่หนึ่งบัดนี้ สูตรที่หนึ่งค่ะพี่น้อง สูตรที่หนึ่ง เข่าทั้งบนทั้งล่างเด้อพี่น้อง เด่นห้าตัวบน งวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะนี่ค่ะหลักฐานเนาะอ่าหลักฐานชัดเจนค่ะพี่น้อง หลักฐานชัดเจนนี่ค่ะ สาวดำมัน กะลงให้พี่น้อง ตามความเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ สูตรที่สี่บ่เข้าพี่น้อง นั่งเฮ็ดนั่งเฮ็ดไอ้ นั่งเฮ็ดสูตรใหญ่เนี่ยหัวแต่เฮ็ดเฮ็ดเป็นสูตรเป็นงวดแรกเฮ็ดสูตรใหญ่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเข้าทั้งสามสูตร แต่ว่าสูตรที่สองเข้า เลขล่างตัวเดียว สูตรที่สามกับเขาเลขล่างตัวเดียว สูตรที่หนึ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง นี่เด้ออ่าเลขเด่นน่ะเด่นหกห้าเก้าสามศูนย์ค่ะ เด่นหกห้าเก้าสามศูนย์พี่น้อง บาทนี้ งวดนี้นั่นก็เฮ็ดให้แล้วเด้อค่ะเด้อเฮ็ดหาสูตรคือเก่าพี่น้องนะลงให้พี่น้องไปแล้วเนาะ ลงให้ไปแล้วเนี่ยนี่ตามความเป็นจริงค่ะ บาดนี้นั่นก็สิ อ่ามาเฮ็ดสูตรที่สามค่ะ สูตรที่สามเด้อบัดนี้เด้อสูตรมาเริ่มกันเลยจ้ะสูตรที่สาม สูตรที่สามค่ะ สูตรที่สามเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ สูตรที่สาม เดี๋ยวเอาลงให้หมดละค่ะเดี๋ยวเพราะว่านางเฮ็ด นางเฮ็ดแค่หาสูตรสำหรับสูตรใหญ่ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่าบัดนี้เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เฮ็ดสูตรเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดพี่น้องได้เบิ่งพี่น้องสิได้นั่นเนาะ เก้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์พี่น้องจังไดจังไดก็มีศูนย์แน่นอนก่อนเนี่ยอ่ะ เริ่มกันเลยเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งน้ำเด้อเบิ่งน้ำเฮ็ดน้ำก็ได้จ้ะเอา นี่ล่ะค่ะเฮ็ดให้เบิ่งให้นั่งเฮ็ดให้เห็นให้เบิ่งพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเอา เอาเก้า เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ก็ตั้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เก้าเจ็ดพี่น้อง เก้าเจ็ดเก้าห้า เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าแปด เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าศูนย์เลขมีหาตัวเขาก็ตั้งหาแถวเด้อพี่น้อง เลขมีหาตัวเขาก็ตั้งหาแถวค่ะ พี่น้องคันมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เอาเฮ็ดน้ำกันเบิ่งไปน้ำกันก็จะได้ฮู้ว่าเฮ็ดจริง ค่ะเฮ็ดจริง ออกจริง หรือบ่ออกจริงเฮาก็จะได้ฮู้ไปพร้อมๆกันมื้อมันออกเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดแปด เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ห้าแปด ห้าแปดห้าศูนย์ แปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตามนี้เนาะพี่น้องนะเอามานี่ เฮ็ดน้ำกันแล้วบัดนี้เฮาก็มาตัดค่ะ เฮาก็มาตัดเด้อพี่น้องบัดนี้เด้ออ่ะ เอาตัดพี่น้องเนาะเอามาตัดบัดนี้ตัดลงช่องเลยค่ะบัดนี้เนาะพี่น้องอ่ะ ตัดลงช่องนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ถ้าเลขหาตัวมันมีโอกาสเข้า มีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะพี่น้อง นี่นี่หลักฐานงวดที่ผ่านมาวันนี้พี่น้องก็มาเบิ่งงวดใหม่ค่ะ งวดวันที่สิบหกค่ะ งวดวันที่สิบหกได้วันนี้ค่ะ งวดวันที่สิบหก งวดวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหก สิบหกค่ะ ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะมันจะได้ เด่น เก้าเจ็ด ห้า แปดศูนย์ค่ะพี่น้อง ถูแย่งๆสิเลยจ้าๆสิล่ะพี่น้องมันจะได้เห็นกัน ตัดเบิ้ลตัดหามออกเลยนะคะ ตัดเบิ้ลตัดหามออกค่ะ เลขเบิ้ลเลขหามตัดออกพี่น้อง หลักศูนย์เราก็ตัด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ อ่ะ แปดศูนย์ค่ะ หลักแปดเราก็ตัดเก้าแปด เจ็ดแปดห้าแปดศูนย์แปด หลักห้าเราก็ตัดเก้าห้า เจ็ดห้า แปดห้าห้าศูนย์ออก หลักเจ็ดตัดเก้าเจ็ด ตัดเก้าเจ็ด ตัดห้าเจ็ด ตัดเจ็ดแปดตัดเจ็ดศูนย์ค่ะ หลักเก้าเราก็ตัดเก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าแปดเก้าศูนย์ตัดทิมไปเลยค่ะ อ่า นี่คือกันเหลือไปถึงแต่ตัวเฮาสิเอาเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเฮาสิเอาแต่วันนี้ อืมตัวใหญ่ดีคักพี่น้อง ตัวใหญ่ชัดเจน เก้าห้าเจ็ด ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ห้า เอาตัดถิ่มเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเด้อนี่เด้อค่ะเบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อ เก้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้า ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าเอาตัดออกไปพี่น้อง อันนี้มา นี่อ่านี่ศูนย์เจ็ดแล้วก็จะมา ห้า ห้าศูนย์แปด ห้า ห้าศูนย์แปด ศูนย์แปดห้าแปดศูนย์ห้า แล้วก็ เก้า เก้าแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด เจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดเก้า เจ็ด เก้าแปดเจ็ดเก้าแปดเจ็ด แปดเจ็ดเก้า แปด เจ็ดเก้าบัดนี้ก็จะมา ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์เก้าแปดแปดเก้าศูนย์เก้าแปดศูนย์ พี่น้องนี่หกตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ อันนี้ก็มา นี่เก้านี่หกตัว เราจะมา แปดเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปดเจ็ดห้าแปด แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดแปด เจ็ดแปดศูนย์ ห้า หนึ่งสองหกเจ็ดแปด เก้า เก้า เก้าห้าแปด แปดเก้าห้าแปด เก้าศูนย์ห้า ศูนย์เก้าห้าห้าเก้าศูนย์ เก้า แปดห้า เรียบร้อยค่ะ พิจารณาดูเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วมัก มักแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะเด้อบาดนี้สองตัวบนล่างค่ะ เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดห้า เจ็ดแปด เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์แปด เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เก้าห้าเก้าแปด นี่เท่านี้เด้อพี่น้องอ่ะชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ มักก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านค่ะเอามีตามนี้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชุด ชุดที่สามค่ะ สูตรที่สามค่ะในงวดนี้อ่ะขอทุกท่านโชคดีค่ะ อ่ะ นี้ พิจารณาดูนะคะ